สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำและประโยชน์ของ Power Query ที่ทำงานร่วมกันกับ Power Pivot นะครับผม Power Query นะครับคือการที่เราเนี่ยอยากนำข้อมูลในเว็บไซต์เนี่ยมาลง Excel นะครับ เพื่อที่จะสร้างเป็น Data Model และนำไปใช้ในด้านต่างๆนะครับผม ซึ่งวันนี้ข้อมูลที่ผมเอามาใช้เนี่ยก็คือเป็นเว็บของ datahub.io นะครับ ซึ่งการที่เราเนี่ยนำข้อมูลจากเว็บไซต์เนี่ยมาทำ Power Query นะครับ เมื่อหน้าเว็บเนี่ยได้มีการอัปเดตข้อมูลต่างๆ ลงเพิ่มเติมนะครับ เราเนี่ยไม่ไม่เราเนี่ยไม่ต้องเข้าหน้าเว็บนะครับ เพื่อที่จะไปดูข้อมูลใหม่ ๆ นะครับ ซึ่งเราเนี่ยสาถ้าเราทำงานของการทำงานร่วมกันของ Power Query และการและ Power Pivot นะครับ จะสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถเช็คข้อมูลและอัปเดตข้อมูลผ่านใน Excel ได้นะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องกลับไม่ต้องเอาข้อมูลนั้นนะไปทำใหม่อีกรอบนึง หรือเอาไปเข้าเว็บแล้วก็เช็คดูนะครับให้เสียเวลานะครับผมครับผมก็จะมาเริ่มกันเลยครับ ก็ก่อนอื่นครับผมผมเนี่ยจะเลือกใช้ไฟล์สามารถเราสามารถใช้ไฟล์ได้ทั้ง สอง รูปแบบนะก็คือเป็น ซี เอส วี หรือหรือหรือ JSON ก็ได้นะครับ ผมก็จะเลือกใช้เป็น ซี เอส วี นะครับ ผมเนี่ยก็จะคลิกขวานะครับ แล้วก็กด copy link แล้วผมจะมาที่หัวข้อ Data ครับ แล้วผมเนี่ยก็จะเลือก from web นะครับ เพราะว่าเราเอามาจากเว็บ อ่าทีนี้ครับผมเราก็กดเราก็วางไปเลยครับ แล้วเราก็กดโอเค อ่าทีนี้เราก็จะได้หน้าต่างข้อมูลนี้มานะครับ ที่อยู่เป็นหน้าเว็บนี้นะครับ นี่ เราก็จะได้ข้อมูลตรงนี้มานะครับ แล้วเราก็กด transform data ครับผม แล้วก็จะมาหน้าตาของ Power Query Edit นี้นะครับ แล้วผมก็จะเปลี่ยนหัวข้อตรงนี้ครับ เป็น natural นะครับ natural gas price นะครับ อ่า ทีนี้เสร็จแล้วผมเนี่ยก็จะมาที่หัวข้อ close and load ครับผม แล้วเลือก close and load to ครับ อ่า หน้าต่างตรงนี้นะครับ ให้อย่างก่อนอื่นนะครับ เราเนี่ยให้เรามาติ๊กที่หัวข้อ add this data to the data model นะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะเอาข้อมูลเอา data เนี่ยนะครับ ไปเป็น data model ครับผม แล้วก็มาที่หัวข้อนี้ครับ ให้เราเลือกเป็น only create connection ครับผม คือเราเนี่ยจะสร้างแค่ connection อย่างเดียวนะครับผม แล้วเราก็กดโอเคเลยครับ อ่าแล้วข้อมูลที่เราทำเมื่อกี้ครับ ก็จะมาอยู่ในขวามือนะครับ ในหัวข้อของ Query and Connection นะครับ เราก็จะได้ข้อมูลเป็นเดือนที่เราเลือกมาครับ เราก็จะสามารถดูได้นะครับ อ่าทีนี้ครับ ผมก็จะมาเข้าในสู่เข้าในด้านของ Power Pivot นะครับ ก็ก่อนอื่นครับผมใครที่ไม่มีหัวข้อ Power Pivot นะครับ เราต้องไปทำการ add in Power Pivot นะครับ ซึ่งให้เราเนี่ยมาที่หัวข้อไฟล์ครับ และให้เลือก Option ครับผม และให้หาหัวข้อ Add in ครับ แล้วให้มาตรง Manage ข้างล่างนี่ครับ ให้เราเลือกตรง Manage นะครับ เป็น Coms Add in ครับผม แล้วก็ให้เรากด Go ครับอ่าทีนี้ให้เราเนี่ยดูครับ และให้เราติ๊กหัวข้อของ Microsoft Power Pivot for Excel นะครับผม และให้เรากดโอเคครับผม ทีนี้พอเรากดเนี่ยเราก็จะได้หัวข้อ Power Pivot ตรงนี้มาแล้วนะครับอ่าทีนี้ผมก็จะมาทำในด้านในส่วนของ Power Pivot ต่อนะครับ ให้เราผมให้มาที่หัวข้อ Power Pivot ครับผม แล้วมาหัวข้อ Manage อ่าทีนี้ผมก็จะมาในหน้าต่างหน้าต่างของ Power Pivot เลยนะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นหัวข้อของ Natural Gas นะครับ แล้วทีนี้ครับผมเนี่ยจะจะนำข้อมูลตรงนี้ครับ ไปทำเป็น Power Pivot ครับผม เพื่อที่จะเอาไปเอาไปโชว์ข้อมูลแสดงเนี่ยไปเป็นรูปแบบของ Power Pivot ครับผม ก็ให้มาที่หัวข้อ Power Pivot ตรงนี้ครับ และให้เลือกเป็น Pivot Table และทีนี้ผมก็จะทำการเอาไปเลือกเป็น New Worksheet นะครับ แล้วกดโอเค อ่า ทีนี้เราก็จะได้ชีทที่ สอง มานะครับ ตรงนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็น Pivot นะครับ Pivot Table อ่า ทีนี้เราก็จะได้มา สอง ชีตนะครับ ชีตที่หนึ่งเนี่ยก็คือชีตที่เราทำ Power Query นะครับ ส่วนชีตที่สองเนี่ยคือเราทำจะทำ Power Pivot แล้วก็มาทำเป็น Pivot Table ต่อนะครับ ซึ่งผมก็จะในตัวอย่างเนี่ยผมจะเลือกเดือนเอามันนะครับ มาลงช่อง rows ครับผม แล้วผมก็จะเอา natural gas price เนี่ยนะครับ มาลงช่อง value ครับผม อ่าทีนี้นะครับ เราก็จะได้เป็นรูปแบบหัวข้อตารางอย่างนี้ครับคือเป็นปีครับตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่ง สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็เป็น sum of natural gas ครับผม แล้วก็ผมก็จะเปลี่ยนหัวข้อนี้ครับ โดยการดับเบิลคลิกครับผม แล้วก็เปลี่ยนนะครับ ผมจะลบ sum of ออกนะครับ ให้เหลือแค่ natural gas นะครับ แล้วกดโอเค อ่าทีนี้ครับ แล้วผมเนี่ยแล้วเราเนี่ยเราเราเนี่ยจะเอาข้อมูลตรงนี้นะครับ ถ้าเรามีข้อมูลเยอะในการเปรียบถ้าเรามีข้อมูลเยอะในการเปรียบเทียบนะครับ เราก็จะสามารถเอามาเปรียบเทียบได้ต่างได้ผ่านผ่าน pivot table เลยครับผม เราก็จะเอาข้อมูลเนี่ยมาเปรียบเทียบผ่าน Pivot Table ได้เลยครับผม ซึ่งเราเนี่ยก็จะสามารถเลือกสรรได้เลยครับว่า เราเนี่ยอยากจะให้ข้อมูลตรงไหนอยู่ช่องไหนนะครับ อย่างผมในตอนนี้ครับผมให้มันเนี่ยนะครับอยู่ในช่อง rows ครับผม แล้วผมก็ให้ ช่องราคาของแก๊สธรรมชาติเนี่ยให้อยู่ช่อง value นะครับ แล้วผมเนี่ยได้หน้าต่างนี้มาเนี่ยแล้วผมจะเอาหน้าต่างนี้ครับไปทำเป็น รูปแบบของกราฟต่างๆนะครับ ผมก็จะ มา insert ครับผม แล้วก็ผมก็เลือกอันนี้ อ่า แล้วผมก็เลือกหัวข้อนี้ครับ แล้วก็เลือกอันนี้ อ่า นี่ครับ แล้วเราก็จะได้เป็นเส้นกราฟนะครับ บอก บอกช่วงนะครับ ในตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วผม อ่า ผมจะสอน ผมจะแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆเพิ่มมา ให้มาที่หัวข้อ insert ครับผม แล้วให้มาที่หัวข้อ timeline แล้วให้เราติ๊กมันครับผม แล้วกดโอเค อ่า ทีนี้ครับผม ผมก็จะได้เป็นหน้าต่างนี้มาครับผม ซึ่งหน้าต่างเนี่ยเราเนี่ยจะสามารถเลือกช่วงเวลาของข้อมูลได้อย่างละเอียดเลยครับผม เราเนี่ยจะสามารถเลือกช่วงเลือกช่วงเวลา เดือนปีต่างๆครับที่เราอยากจะได้ครับผม สมมุติว่าผมอยากได้ปี ผมอยากได้นี่ครับ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เนี่ยนะครับ ถึง ถึงปีต่างๆครับผมก็จะเลื่อนไปเลยครับ ผมก็จะเลื่อนไปเลย นี่เราสามารถเลื่อนได้เลยครับ ถ้าเรามีข้อมูลเยอะในการเนี่ยเราก็จะสามารถเลือกได้เยอะครับผม อ่า นี่ครับ ผมเลือกมาเป็น ช่วงช่วงเวลาช่วงปีของ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด จนถึง สองพันสี่ ครับผม เราก็จะได้เป็นเส้นกราฟตรงนี้มาครับ ซึ่ง ที่ผมบอกไปครับ ประโยชน์ของ Power Query นะครับ คือการที่เมื่อหน้าเว็บที่เรานำมาเนี่ยนะครับ มีการอัปเดตข้อมูลครับผม เราเนี่ยจะสามารถอัปเดตข้อมูลใน Excel นี้ได้เลยนะครับ โดยการโดยการที่เราเนี่ย จะมาหัวข้อ Power Pivot นะครับ แล้วเราจะมาที่ Manage ครับผม แล้วเราให้เห็นหัวข้อนี้ครับ เห็นหัวข้อ Refresh ไหมครับ เราเนี่ยก็จะกดทำการ Refresh all เลยครับ แล้วมันก็จะทำการสแกนข้อมูลหรืออะไรที่เราไปนำมานะครับ เมื่อกด Success เนี่ยเราก็กด Close ได้เลยครับ และถ้ามีการอัปเดตข้อมูลวันที่เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยนะครับ มันก็จะมาอัปเดตข้อมูลให้เพิ่มเพิ่มมาต่อเลยครับผม ซึ่งเนี่ยคือประโยชน์นะครับในการที่เราเนี่ยไม่ต้องกลับมาทำ Power Query แล้วก็ Power Pivot ใหม่อีกรอบนะครับผม ก็เดี๋ยวต่อไปจะเดี๋ยวต่อไปจะเป็นหัวข้อของประโยชน์ในการทำ Power Query แล้วก็ Power Pivot นะครับ
ประโยชน์ของ Power Query นะครับ ช่วยให้เราทำงานซ้ำๆเกี่ยวกับข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็สามารถนำข้อมูลที่มีจำนวนเยอะๆ จากหลาย ๆ แหล่งมาทำงานร่วมกันได้ครับ แล้วยังสามารถทำงานร่วมกับ Power Pivot เพื่อนำมาแสดงเป็นกราฟเพื่อแสดงผลของข้อมูล และสามารถกด Refresh เพื่อทำให้ข้อมูลเป็นชุดปัจจุบันเหมือนกับในเว็บได้ครับ และนี่เป็นตัวอย่างของการนำ Power Pivot มาใช้งานกับ Power Query นะครับ โดยจะแสดงยอดขายในแต่ละปี แล้วก็ยอดขายครับ โดยแสดงเป็นกราฟก็ได้ครับ แล้วก็ถ้าทำ Power Query เป็นจะทำให้การทำงานง่ายขึ้น แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อบริษัท เพราะสามารถทำงานกับเครื่องมือและสูตรต่างๆของ Excel ได้ เป็นอย่างดีและมีความยืดหยุ่นสามารถใช้งานกับงานได้หลายรูปแบบครับ และสามารถนำมาทำเป็นแดชบอร์ดเพื่อแสดงผลข้อมูลได้ครับ และขอจบคลิปในการแนะนำการใช้ Power Query ในธุรกิจเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ ประโยชน์ของ Power Query นะครับ ช่วยให้เราทำงานซ้ำๆเกี่ยวกับข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็สามารถนำข้อมูลที่มีจำนวนเยอะๆ จากหลาย ๆ แหล่งมาทำงานร่วมกันได้ครับ แล้วยังสามารถทำงานร่วมกับ Power Pivot เพื่อนำมาแสดงเป็นกราฟเพื่อแสดงผลของข้อมูล และสามารถกด Refresh เพื่อทำให้ข้อมูลเป็นชุดปัจจุบันเหมือนกับในเว็บได้ครับ และนี่เป็นตัวอย่างของการนำ Power Pivot มาใช้งานกับ Power Query นะครับ โดยจะแสดงยอดขายในแต่ละปี แล้วก็ยอดขายครับ โดยแสดงเป็นกราฟก็ได้ครับ แล้วก็ถ้าทำ Power Query เป็นจะทำให้การทำงานง่ายขึ้น แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อบริษัท เพราะสามารถทำงานกับเครื่องมือและสูตรต่างๆของ Excel ได้ เป็นอย่างดีและมีความยืดหยุ่นสามารถใช้งานกับงานได้หลายรูปแบบครับ และสามารถนำมาทำเป็นแดชบอร์ดเพื่อแสดงผลข้อมูลได้ครับ และขอจบคลิปในการแนะนำการใช้ Power Query ในธุรกิจเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ